สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับในครูในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 55 ตลอดไปนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำการเอา เจ้าทัตสึมากิ UR 5ดาวเหลือง5ดาวม่วงไปแก้แค้นกิโลกิโลนะครับ ที่เราไม่ผ่านนะรอบที่ผ่านมาเนี่ย คือมัน ปิด damage อีกาไม่ตายแล้วโดนอีกาถีบตายก่อนนะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปแก้แค้นกัน เดี๋ยวก่อนที่ไปแก้แค้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมที่เข้ามาก่อนเลยนะครับ วันนี้นะ เหมือนจะมีตัวละคร SSR เข้ามาใหม่นะ เป็นทางด้านของตัวอะไรวะ เป็นไอ้นี่นะ ดวงเนตรนะ เป็นเจ้างูนั่นเองนะ <laughs> ก็มีให้เปิด น่าจะมีให้เปิดในตู้ตั๋ว ไอ้ตู้ตั๋วแดงนะ เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง ตู้ตั๋วแดง มีไหมนะ มีนะครับ มีให้เปิดนะ เป็นเจ้างูนะ แล้วแถมก็ เข้ามาอยู่ใน figure เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากปิด patch อัปเดตมานะ ก็นี่ครับอยู่ใน figure นะชั้นที่ 21 นะครับ นี่นะ เจ้างูนะ ส่วนโบลอสก็นี่นะครับ อยู่ข้างๆซูริวเลยนะ ส่วนโบลอส UR ก็เข้ามาอยู่ในรูปภาพที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ อย่างหล่อเท่นะ มีให้ปลดร่าง2เนี่ย ร่าง2แล้วก็มีร่าง UR นะครับ มี2ร่างเลยนะ อย่างเท่เลย ก็ ไอดีผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เปิดวันไหนนะ เพราะว่า ไอตัวดำคือมันเข้ามาเรียบร้อยนะ เนี่ย ร้านค้าคือวันนี้วันที่ 30 นะครับ วันที่อัดคลิปแล้วก็ลงนะ คือตัวดำมาเร็วมากเลยวันที่ 30 เนี่ย แล้วก็อีก36ใบคือ 8,000 เพชร แล้วเพชรผมมีแค่ 2,000 เองไง เดี๋ยวเราลองซื้อดูก่อนเลยแล้วกันนะ ว่าได้กี่ใบ 2,000 เพชรนะ ได้ 10 ใบนะ กดไปก่อนเลยก็ได้ มีอยู่ 144 ใบนะครับ เดี๋ยวซื้อได้ 26 ใบนะ ก็จะมีเป็นทางด้านของ170 ใบนะ ก็ขาดประมาณ 10 ใบ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นใน แพ็ค step เดี๋ยวที่มันจะเข้ามาตอนต้นเดือนนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะ ว่าจะได้ 12 ใบหรือเปล่า ถ้าได้ปุ๊บก็เรียบร้อยนะ โบลอสเราได้ turn แรกแน่นอน เมื่อกี้ก็ได้จากการใช้เพชรไปนะ มา พาไปดูทัตสึมากิ5ดาว5ดาวเหลือง5ดาวม่วงเลยแล้วกันนะ นี่นะครับที่เราเพิ่งทำไปคลิปล่าสุดนะ คือมันปั่นแรงจริงๆนะ ดาวก็คืออัพเรียบร้อยหมดแล้วแหละ ไม่มีอะไรแล้วนะ ส่วนอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นของเหมือนเดิมเลยนะ เป็นโจมตีอัตราคีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์อัตรา damage นะ ส่วนนี้ก็เป็นบทนักต่อสู้นะ2แถว อันนี้ก็เป็น ธรรมดาเลย ตอนแรกผมว่าผมจะหาอัตราคี3แถวอยู่เหมือนกันนะ แต่การ์ดมันอยู่ไหนนะ ลืมละ ตัวไหนวะ <laughs> การ์ดบัฟหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อนี่ไง มันมีอัตราคิด1แถวเนี่ย ผมว่าผมจะทำหา3แถวนะ น่าทำอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้คือ ต้องเอาเพชรมาซื้อตัวดำก่อน เพื่อความชัวร์แบบ เราจะแบบทำการเร่งหาโบลอส UR นะ ไม่งั้นคือมันซื้อตัวดำไม่ทันแน่นอน บอกเลย เดี๋ยวอัปเดตพลังก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็ อยู่อันดับที่ 31 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ พลัง 19 ล้าน9แสนนะเกือบ 20 ล้านแล้วอีกนิดนึง ผ่านด่านก็อันดับ 26 เหมือนเดิมนะ ตัวละครสุดแกร่งก็ทัตสึมากิ อันดับ 25 กิลก็อันดับ 1 เหมือนกันนะครับ นีโอนะ ส่วนกิลรอบนี้เราก็ได้เข้าไปแข่งอีกแล้วนะ ก็มาเจอกับกิลเซิร์ฟไหนกันไม่รู้เหมือนกันนะ เซิร์ฟ 552 นะครับ น่าตึงน่าดู ถ้าเกิดเราชนะกิลนี้ได้เราก็ต้องไปเจอกับกิลไฮแลนด์นะ กิลเซิร์ฟ530นั่นเอง เป็นเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นมานะ แล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วปัจจุบันนะ ไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยกันแล้วกันนะครับ ไป ฮีโร่xปีศาจนะ นี่เกียโรนั่งรอเราอยู่นะ มาทีมที่ใช้ก็เอาเป็น ทีมเดิมเลยก็ได้นะ ไปกดเลยแล้วกันนะ มาดูกันนะว่ารอบนี้ damage เราจะปิดพอหรือเปล่า มา เริ่มเข้าสนามมาปุ๊บเราให้จากพระเด็กจิ้มไปก่อนเลยนะ จิ้ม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 ไป ติดบทขยี้ไปนะ ไปครับทัตสึมากิ ปั่นไป2.6 ล้านนะ มันขึ้น5ดาวม่วง damage น่าจะแบบแรงขึ้นพอสมควรเลยนะ อันนี้ก็ไล่โจมตีฝั่งสายวุธไปนะ กระบองเหล็กฟาดไปไม่ติดกระดูกแตกด้วย ตีธรรมดาไป ทัตสึมากิไล่ปั่นนะ ปั่นไป แล้วก็ปั่นอีกรอบนึงนะ ปั่นยับยับเลยทัตสึมากิเรา คือแบบใส่ไม่ยั้งนะ มาครับตีธรรมดาไป แล้วก็เจนอตระเบิดปืนจักรกลไหมนะ <laughs> โอ้ damage 300,000นี่อย่างเบาเลย สนามแรงบีไปเด็กจิ้ม มาครับแล้วก็พี่ดำอ้าวเดี๋ยวไว้นึง พี่ดำจับทุ่มไหม ซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมไหม <laughs> ไม่ใช่นะอันนั้นมันล่างสอง ตีธรรมดามาอีกามาแล้ว สนามแรงบิดมาอีกโอ้โห เบาก่อนพี่ เบาก่อนพี่โอ้โหแถวหน้าไปหมดแล้วนะ มาเจอเด็กจิ้มมาสตาร์นิกาไปหนึ่งตัวนะ ไปครับขึ้น7บวกขยีไปเองนะโอ้11 ล้านเลย4เป้าหมายนะมันเลยแรง ยิ่งเป้าหมายเยอะคือมัน damage มันยิ่งแรงนะ ไปปั่นไปอีกรอบนึง อุ้ย9 ล้านกว่าเลยปะ ใช่ป่าวะหรือผมดู damage ผิดวะ damage แรงอยู่เหมือนกันนะ ยิงกระดูกแตกไป ทัตสึมากิปั่น9 ล้าน 2แรงเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะ วีกาเกือบตายแล้ว damage แรงเวอร์เลย นะ โอ้โดนคิวบิกพันลายนะ23 ล้านโอ้โห ตายหมดเลยกาทีมา เบาก่อนนะพี่ ติดลบอีกไหม มาครับเข้าสู่ turn ที่3นะ ทัตสึมากิปั่นไหมเปิ้ง6.4 ล้านนะเกือบตายละว่ายังไงอะ อีกาน่าจะตายก่อน อุ้ย อีกาตายไป2ยิงธรรมดาไป ทัตสึกิปั่น แหมตอนนี้เนี่ยเหลือเกโรตัวเดียวนะ แต่ถ้าเกิดเกโรยังไม่ตายอีกามันก็จะเกิดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไงให้มันตายนะ คือต้องรีบปิด turn มันให้ตายไวที่สุดอะไม่งั้นอีกามันก็ออกไม่หยุดนะ ต่อให้จะตายแล้วมันก็เกิดมาอยู่ดีอะ ตีธรรมดามา อีกากลับมาอีก3ตัว อย่างโกงเลยนะ โอ้ย มาครับเข้าสู่ turn ที่4นะ ต้องรีบปิดให้ตายละ ปั่นไป จะปิดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แก้แค้นรอบ2เนี่ยต้องไหวแล้วแหละ ยิงธรรมดาไป ทัตสึมากิปั่น เปี้ยง8,400,000ยังไม่ตายอีกนะ แต่มันเกือบตายแล้วแหละ ผมว่าเธอหน้าไอเกโรน่าจะตายแล้วแหละ แต่อีกาน่าจะยังไม่ตายหรือเปล่า เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะ เบาก่อน โอ้ย เบาเบาเบา เบาก่อน เบาก่อน มาครับ เข้าสู่ turn ที่5นะ หมุนมา เอ้ยมีโอกาสตายเหมือนกันนะ ว่ายังไงตายเลยปะล่ะ อุ้ย ไปพร้อมกันเลย4ตัว <laughs> อย่างเกรียนเลยอ่ะ โคตรแรงนะทัตสึมากิ5ดาวเหลือง5ดาวม่วง โอ้โห ไปครับด่านต่อไปเจอกับภูริกับทะเลนะ โอ้โหภูริมีไล่โจมตีแล้ว อ่ะ รับของรางวัลก่อนนะครับ ได้เป็นไอโซยุติธรรมของเจนอสนะ ส่วนด่านที่7ก็ได้เป็นตั๋วแดง คาดว่าด่านที่9น่าจะได้เป็นเพชร500นะ เราต้องไปด่านที่9แล้วแหละ ไป เราตีภูริต่อเลยนะ ว่าจะไหวหรือเปล่า เอาไงดีวะ มีเกลวินให้ใช้ด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่ผ่านเดี๋ยวเราเอาเกลวินมาใช้นะ ไม่กดผิด อ่ะ มา ใช้คอเหมือนเดิมนะครับ เป็นคอจีนัทนะ มาครับ โซนิกเราฝังสีเงาไป โดนไล่โจมตีอีก ต่อยทีติดโล่เลย เอาฝังอีกรอบนึง มาครับ แล้วก็ G4UR เลเซอร์ข้างไหม ยิงเผาไหมไหมนะ ไล่โจมตีมาติดโล่เลย มาครับ วัคซีนตีธรรมดาไป โอ้ตีธรรมดาตายเลย มันแรงนะ ตีอย่างแรงเลย นี่ อุ้ย จีนัทยิงธรรมดาไป อุ้ย ลูกน้องมั่ง ลูกน้องยิงไป ต่อยติดไอ้ติดไม่ย่อท้อ แล้วก็ต่อยอีกรอบนึง โอ้ตายเลย แย่ละ ไหวไหมเนี่ย มีโอกาสไม่ไหวเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไล่ต่อยมันแรงอ่ะ อู้เกือบตาย ใจเย็นๆก่อนนะพี่ แรงเกินไปละ ไปครับ เลเซอร์ข้างขีดไป อุ้ย ยังพอได้อยู่ อุ้ยแองเจิลทะลวง อุ้ย เกือบตายนะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไปครับสนามแรงบิดไป G4 ไล่เลเซอร์ข้างไปรอบนึง จากการไล่โจมตีนะ ไปครับฝั่งสีเงาไป อุ้ย ตายเลย แย่ละ เฮ้ย ผมว่าไม่ไหวแน่เลยว่ะ อุ้ย เกือบตาย มันแรงจังอะโอ้ต่อยทิ้งตาย3เลย ชิบหายละ ไม่น่าไหวแน่เลย เบาก่อนอ๋อเฮ้อ ไม่ไหวนะ เจอโพลิพิซันเนอร์อย่างแรงเลย อ่ะ เดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่งนะ เอาเกลวินไป อ่ะ ลองเอาเกลวินไล่เตะนะ แล้วก็ให้ AG4 มันไล่ยิง มา เดี๋ยวขอลองแก้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ มา เอ้ย เดี๋ยวปิดให้เกลวินตีธรรมดาก่อน โอเค ไปครับ ฟังสีเงาไป ตีมาติดโล่ แล้วก็ไล่เตะไป แล้วก็ฝังสีเงาซ้ำไป มาครับ ไล่เตะไป ต่อยตายเลย โอ้โห มันแรงมากเลยนะ มาครับ แล้วก็เลเซอร์ข้างไป จากกระดูกแตก damage ไปล้านกว่าเอง โอ้ติดโล่เลย ทรงไม่น่าไหวเนี่ย มันแรงมากเลย มันไล่ต่อยแบบโกงเลยอะ <laughs> ต้องรอโคบอลเอ้ย ต้องรอคอโบลอสนะผมว่าถึงจะไหว เพราะว่าลำพังแค่คอจีนัสนี่ก็ไม่น่าไหวนะ มันแรงแบบแรงมากเลยอะ ต่อยมาตายเลย มาครับเข้าสู่ turn ที่2นะ ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวต้องรอคลิปถัดไปแล้วกันนะ ต้องรอแบบเราได้โบลอส UR ก่อนถึงจะไหว ผมว่านะ มาครับ เหลือครึ่งหลอดนะ เลเซอร์ข้างไป ไล่ต่อยมา โอ้โห ชิบหายแล้วสนามแรงบิดมาชิบหายแล้ว อุ้ย G4 เราตายไปแล้ว แย่ละ ไปครับสนามแรงบิดไป โอ้โห ฝังสี่เงาไป เบาก่อน เฮ้ยมีโอกาสผ่านอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหต่อยมาตายหมดเลย แย่ละ <laughs> มาครับเข้าสู่ turn ที่4นะอุ้ยมันเกือบตายอยู่นะ เฮ้ยอย่าเพิ่งต่อยตายนะ โอ้โหถ้าเกิดมันไม่ต่อยตายนี่เราชนะได้นะเนี่ย น้อยแน่ หรือเราจะลองไปถอดของทัตสึมากิมาดู ผมว่าอาจจะไหวนะ
C 級から出直したらどうかしら。
อ่ะเดี๋ยวขอโยกของทัตสึมากิไปหน่อยแล้วกันนะ คือมันอยากผ่านในคลิปนี้เลยอ่ะคือมัน คาใจนะ มันคาใจมันต้องเอาให้ตายนะ เดี๋ยวขอสับของกัน คือมันต้องผ่านนะ มา คลิปนี้เนี่ยเองต้องไม่รอดแน่นอนโพลิพิซันเนอร์นะลูกรักของจานเจนะ <laughs> มา ลูกรักจานเจเหรอ อ่ะปิด ulti ก่อน มาครับโซนิกฝังสีเงาไปนะ โดนไล่ต่อยมาติดโล่ ไล่เตะไป แล้วก็ฝังสีเงาซ้ำอีกรอบนึง มาเตะไป ต่อยอุ้ยต่อยตายเลย มาครับ G4 ฉีดนะ ฉีดเท่าไหร่รอบนี้ ฉีด2.5 ล้านนะ damage ก็ถือว่าแรงขึ้นพอสมควร เพราะว่าเราเปลี่ยนของไง ไอ้รอบเมื่อกี้คือมัน ulti มาแค่1.9 ล้านเองนะ ตอนนี้เป็น2.5 ล้านก็ถือว่าแรงขึ้น มาดูกันนะว่ารอบนี้จะไหวหรือเปล่า ภาวนาให้มันไหวก็พอ ต่อยมา มาแล้วก็ต่อยรอบนึง เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะ มาครับเข้าสู่ turn ที่2นะ ฝังสีเงาไป เหลือครึ่งหลอดละ ต่อยมา แล้วก็ฝังรอบนึง มาต้องตายแหละลูกรักจานเจนะ เลเซอร์ข้างไหม ต่อยมา ชิปหายแล้วแองเจิลมันจะมาแล้วนะ โอ้โห โซนิกเกือบตายนะโดนแองเจิลทะลวงของมันอ่ะ ชิปหายแล้วผมว่าไม่น่าไหววะ แย่ละ โอ้มันไม่ตายนะ เรียบร้อยทรงนี้ไม่ต้องถามเลยนะ อาจจะขอลองกดค่ายรอบหนึ่งนะ รู้สึกแบบคาใจอ่ะ มันคาใจมากๆเลยนะ อ่ะอีกรอบหนึ่ง อ่ะกดข้ามไปนะรอบเนี้ย โอ้โห ก็ยังไม่ไหวอยู่ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาแก้แค้นพูลิพิซันเนอร์ด้วยการใช้คอโบลอส UR นะครับ มา คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครอยากจะฝากผมสุ่มโบลอส UR ก็สามารถทักเฟซบุ๊กมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ Facebook ไว้ในที่คลิปปักหมุดนะครับ ตอนนี้ก็มีคิวฝากสุ่มประมาณ 2-3 คิวนะครับ ก็ คลิปสุ่มเดี๋ยวผมจะลงให้วันละคลิปนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยวประมาณวันที่2ผมไม่อยู่นะ ถึงวันประมาณวันที่5นะครับ ผมไม่อยู่นะ เดี๋ยวจะลงเป็นคลิปสุ่มไว้นะครับ โอเค ใครอยากออกคลิปก็สามารถทัก Facebook มาได้นะครับ แล้วก็ฝากสุ่มได้นะ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย